ใน GTA San Andreas นั้นมีภารกิจนับร้อยภารกิจ มีทั้งภารกิจที่ยากและง่ายปะปนกันไป แต่มันก็มีอยู่หนึ่งภารกิจครับ ที่เป็นภารกิจที่เล่นผ่านได้ไม่ยาก แต่การจะเล่นผ่านได้สมบูรณ์แบบนั้นทำได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียว ภารกิจที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้น นั่นก็คือภารกิจโรงเรียนสอนขับรถครับ ใครที่เล่น GTA San แบบเก็บเนื้อเรื่องคงจะรู้จักกับภารกิจนี้ดีนะครับ ภารกิจนี้เป็นภารกิจตามเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่า Back to School ในภารกิจนี้มีภารกิจย่อยอีกทั้งหมด 12 ภารกิจ โดยแต่ละภารกิจนั้นเราต้องทำการขับรถในรูปแบบต่างๆ ให้สำเร็จในเวลาที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น เบิร์นยางอยู่กับที่เป็นวงกลมภายในเวลา 10 วินาที ขับรถพุ่งขึ้นเนินและควงสว่านกลางอากาศ ลอยข้ามรถ 2 คัน แล้วลงสู่พื้นโดยสวัสดิภาพภายในเวลา 5 วินาที หรือแม้กระทั่งขับรถข้ามเมืองจากหน้าโรงเรียนไปยังจุดที่กำหนดและขับกลับมาที่เดิมภายในเวลา 2 นาที โดยระหว่างทางไปกลับนั้นห้ามชนอะไรทั้งสิ้น ซึ่งหลังจากเราเล่นภารกิจนี้ผ่านแล้ว เรายังสามารถกลับมาเล่นภารกิจนี้ได้เรื่อยๆ เนื่องจากภารกิจนี้มีระดับของความสำเร็จในแต่ละภารกิจ โดยจะมี 3 ระดับ คือ Bronze Silver และ Gold ตามลำดับ โดยในแต่ละระดับนั้นก็จะได้รับรางวัลแตกต่างกันไป ถ้าผ่านในระดับ Bronze ทั้งหมดก็จะได้รถ Super GT เป็นรางวัล ถ้าผ่านในระดับ Silver ทั้งหมดก็จะได้รถ Bullet เป็นรางวัล และถ้าผ่านในระดับ Gold ทั้งหมดก็จะได้รถ Hot Knife เป็นรางวัล ซึ่งรถทุกคันที่เราได้มานั้นก็จะจอดอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสอนขับรถอย่างถาวร และด้วยระดับความสำเร็จของภารกิจนี้เอง จึงเป็นที่มาของสิ่งที่ผมพูดในตอนต้นคลิป ว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ผ่านไม่ยาก แต่ผ่านให้สมบูรณ์นั้นยาก โดยจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมองว่าการจะเล่นภารกิจนี้ให้ผ่านแบบสมบูรณ์เนี่ย ต้องเล่นในเวลาที่พร้อมจะเล่น แล้วก็วางแผนการขับรถในด่านต่างๆ ให้ดีครับ แล้วก็ดูคลิปสอนเล่นใน YouTube เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับภารกิจนี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม